ความวุ่นวาย ศาสนาไม่ได้วุ่นวายสอนคนให้เป็นสุข สงบร่มเย็นพอดีพอดี ไม่ฟุ่มฟายเหลือเฟือฟุ่มเฟ้อเห่อเหิม นี่เป็นเรื่องของกิเลสก่อกวนคนให้หาความสงบร่มเย็นไม่ได้กวนตลอดเวลาคือความไม่พอ <coughs> อะไรก็ไม่พออะไรก็ไม่พอเอามาปรนปรือกันเสียจนแล้วมีแต่กองทุกข์นะ สำหรับธรรมท่านสอนง่ายมากทีเดียว นี่แหละ การอยู่การกินการใช้การสอยทุกอย่าง พอดีพอดี ไม่ฟุ่มเฟือยพระธรรมท่านสอนอย่างนั้นแล้วผู้ปฏิบัติอย่างนั้นก็สงบเย็นส่วนมากจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวนี้นะ ในวงกรรมฐาน กิเลสเข้าไปตีตลาดแหลกหมดมีแต่ความฟุ่มเฟือยไปที่ไหนที่ไหนแม้ที่สุดห้องน้ำห้องส้วม ไปขัดไปถูไปชะไปล้างให้สะอาดสะอ้านไปหมด นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละเข้าห้องน้ำในระหว่าง ความสะอาดของกิเลสนั่นแหละคือความสะอาดของกิเลส ในสายตาของธรรมเรียกว่าความสกปรกสุดยอดของกิเลสแสดงให้เต็มฤทธิ์ของมัน ธรรมสะอาดขนาดไหน กับที่ว่าขัดถูกันซะเป็นใสอย่างเนี้ย ธรรมท่านใสยิ่งกว่านี้ขนาดไหนอยู่ในหัวใจท่าน ที่มาครองเป็นอยู่ในหัวใจแล้วสง่างามหมด อะไรจะใสจะสดใสสะอาดสะอ้านยิ่งกว่าธรรม ในกิเลสมันแข่งธรรม มันถือว่าอันนี้ก็สะอาดนี่สะอาดดูที่อยู่ที่ไหนขัดถูกันนะ สะอาดสะอ้านสายตาของธรรมดูไม่ได้ เรื่องของกิเลสมันสะอาดเต็มที่ของมันแต่เรื่องของสายตาของธรรมแล้วดูไม่ได้สกปรกเต็มที่ธรรมเลิศกว่านี้ขนาดไหนความสะอาดของธรรม ไม่ก่อไม่ควรอันนี้ก่อควร หินแผ่นหนึ่งนี้ไปสั่งมาจากไหน <coughs> พิจารณาสิเนี่ย หินแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งไปสั่งมาจากที่ไหนทั้งเมืองในเมืองนอกนะ ก่อความวุ่นวายมากขนาดไหน สิ้นเปลืองไปเพียงไรนี่ละเรื่องโลกกับเรื่องธรรมมันต่างกันอย่างนี้ <coughs> ส่วนเรื่องธรรมมีอะไรใส่ลงไปเลย ธรรมสง่าอยู่ในหัวใจไม่มีอะไรบกพร่อง กิเลสบกพร่องตลอดนะเห็นไหมดูเอาเทียบเอา กิเลสมีแต่ความบกพร่องต้องตกต้องแตกอันนั้นอันนี้ยุ่งไปหมด มีแต่ กิเลสเข้าไปตีตลาดตีตลาดอย่างน้อย ซึมเข้าไป มากกว่านั้นตีตลาดแหลกหมดเลย ทำ เงยหน้าไม่ได้นะทำเป็นอย่างนั้น นี่พูดให้ท่านทั้งหลายฟังนะ แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสกิเลสกับธรรมแข่งกันทีนี้โลกก็ชอบไปทางกิเลสเพราะฉะนั้นโลกจึง ชอบวุ่นวาย แล้วก็มาบดทุกข์กัน อันนั้นทุกข์เนี่ยมันทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้แหละนี่จะไปทุกข์เพราะอะไร เนี่ยหินก้อนหนึ่งเนี่ยเอามา หินแผ่นหนึ่งเนี่ย เอามาจากที่ไหนบ้างพิจารณาเลย ราคาเท่าไหร่และยุ่งกันขนาดไหนกว่าจะได้มาเป็นแผ่น มานั่งอยู่นี่นี่เรื่องของกิเลสตีตลาด เป็นอย่างนี้นะ เรื่องของธรรมไม่เห็นยุ่งอะไรวะ ท่านพออยู่ในใจ ผู้มีความมุ่งมั่นต่อธรรมจิตก็อยู่กับตรงนั้นตรงธรรมที่ว่าพอแล้วจิตมุ่งมั่นต่อธรรมดวงที่ว่าพอ จิตก็ไม่ยุ่งกับอะไร อยู่กินอะไรๆได้หมดเพราะจิตมุ่งตอนนี้พอได้ทำประเภทนี้เข้าสู่หัวใจแล้วพอทีนี้ไม่ยุ่งอะไร ท่านทำไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเราอยากจะว่าไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ผู้ที่จะปฏิบัติ เพื่ออย่างทำอย่างนี้ไม่มี มีแต่ดีดดิ้นตามกิเลสวิ่งซะจนโถ ประชาชนเราไม่ต้องพูดเขามีขอบเขาไม่มีขอบมีเขต สำหรับพระเรานี่มีขอบมีเขตเนี่ยความพอดีอยู่ มันน่าจะเหลือบมองดูบ้างนะ ธรรมกับกิเลสต่างกันยังไงบ้างมันไม่มอง ใช้ไปทางกิเลสทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจทุ่มไปทางกิเลสทั้งหมด ถ้ามีการแข่งกันแย่งกันกับกิเลส เข้ามาสู่ธรรมบ้างจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันไปเอาทางนี้ทุกข์เอาทางนี้สุขนั่น มันมีพอมีที่หลบซ่อนนะ อันนี้ก็ปล่อยให้กิเลสหมดก็มีแต่ทุกข์แต่ทุกข์มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายหาความสุขความสงบเย็นใจความพอดีพอดีไม่มีหาความสุขไม่ได้นั่น เป็นอย่างนั้นนะ หมดในวงกรรมฐานเราก็เหมือนกัน มันคืบคลานเข้าไปคืบคลานเข้าไป แม้ที่สุดดูที่วัดป่าบรรดา เดี๋ยวนี้เลอะเทอะไปหมดนะ ส่วนมากจะเป็นเวลาเราไม่อยู่ ถ้าเราอยู่นั่นกลัว ไม่กลัวเอาจริง มันเลอะเทอะไปหมดแล้ว วัดป่าบรรดา เอาตรงนั้นเลยนะเอาจุดสำคัญตัวใหญ่นะ หลวงตาบัวอยู่วัดป่าบรรดา มันรักศาสนายังไง ถามปัญหาว่างั้นเลอะเทอะอย่างนี้เหรอนั่น ข้างนอกท่านทำให้พอดีพอดี แต่ภายในท่านจะขัดของท่านตลอดเนี่ยมันขัดมันตรงนี้นะ ภายในใจเนี่ยที่สง่างามเลิศเลอนี่อยู่ที่นี่ ท่านจะขัดของท่านตลอดด้วยความภาคเพียร นั่นแหละผู้เช่นนั้นแหละ ผู้จะทรงมรรคทรงผลถ้าเป็นพระปฏิบัติเรา เป็นผู้ทรงมรรคทรงผล ในผู้ที่รู้หลาฟู่ฟ้าไปที่ไหนมีแต่โรงงาน ในวัดก็โรงงานใหญ่ ไปข้างนอกก็โรงงานใหญ่เรียงลำดับลำดามีแต่โรงงานแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายความทุกข์ที่วิ่งไปตามกิเลสหาความเหมาะสมพอดี ต่ออัตต่อธรรมไม่มี นั่นแล้วมันจะเห็นความสุขได้ยังไงคนเรา มันก็เป็นความทุกข์แบบเดียวกัน โลกเขาทุกข์ยังไง ศาสนาคือพระคือเณรแล้วก็ทุกข์แบบนั้น ทุกข์พระเณรนี่ มันไม่ได้เหมือนฆราวาสเขาทุกข์นะ ฆราวาสเขาทุกข์เขา ดิ้นเขาหามาอยู่มากินมาใช้มาสอยของเขาเขาไม่ได้มากวนพระนะ แต่พระดีดดิ้นนี่กวนประชาชน เลยกลายเป็นศาสนากวนบ้านกวนเมืองพระเป็นเปรตเป็นผีหายุ่งกวนแต่บ้านเมืองไปเสียนะ มันผิดกันตรงนี้นะ เราพระปฏิบัติแบบพระจะไม่ยุ่ง อาศัยเขาวันหนึ่งวันหนึ่งบิณฑบาตมาฉันเท่านั้นพอ แต่ทำภายในใจจะไม่ปล่อยวางหมุนทิ้วทิ้วอย่างที่เทศเมื่อวานนะ สำนักวัดหนองผือ หลวงปู่มั่นเรานี่อยู่ที่นั่น จึงเทียบว่า วัดหนองผือนั่นเป็นตลาดใหญ่แห่งมรรคผลนิพพาน สง่างามไปด้วยอรรถด้วยธรรมของท่านหนึ่ง และสง่างามไปด้วยข้อวัตรปฏิบัติเพื่ออรรถเพื่อธรรมของพระสงฆ์ทั้งหลายหนึ่ง นี่มองไปมันก็จ้าไปหมดเลยพอพูดอย่างนี้แล้วก็ได้ระลึกถึงอันนั้นแหละยายแก่คนหนึ่งนะ แกนั่งแกอยู่บ้านนั่นเห็นไหมนั่นล่ะจิตอ่ะ ถ้าลงมันได้สว่างเนี่ยปิดไม่อยู่นะ แกนั่งอยู่บ้านนู่นนะ แกส่งจิตมาดูวัดหนองผือแกบอกตรงๆนะพูดต่อหน้าหลวงปู่มั่นนะ เนี่ยเวลาแกพูดแกไม่สะทกสะท้านจะเป็นนิสัยอย่างนั้นโกงไปโกงมาเลย หรือว่าขวานผ่าซากก็ได้แต่ความจริงแกพูดตามความจริงของแก มาจะบอกโอ้ยสนุกดูวะให้ว่างั้นนะ มองไปที่ไหนที่ไหน มันมืดมันมืดแต่มองเข้ามาเขต ของวัดป่าหนองผือนี่สว่างจ้านั่นเห็นไหม หลวงพ่อเรียกว่าหลวงพ่อ ดวงของหลวงพ่อนี่สว่างครอบไปหมดว่า นี่ดวงธรรมของหลวงพ่อ สว่างจ้าครอบไปหมดทีนี้ดวงของพระเจ้าพระสงฆ์ ที่เป็นบริษัทบริวารนี่ก็แซก็เรียกกระจายกันออกไปนี่โอ้ยเป็นกิ่งเป็นก้านจะว่านะ แผ่กระจายไปสว่างหมดแถวหนองผือนั่นฟังที่แกพูด แกเรียนหนังสือที่ไหนแกไม่ได้หนังสือสักตัววะ เวลาแกรู้เวลาแกปฏิบัติรู้แล้วแกพูดได้อย่างอาถรรพ์ หลวงปู่มั่นเราไม่เคยค้านนะ ท่านไม่เคยค้านแสดงว่าถูกต้อง ถ้าไม่ถูกตรงไหนท่านจะค้านทันที เช่นแกพูดถึงเรื่องอรรถเรื่องธรรม อะไรอะไรนี้ที่ไม่ถูกไหนท่านจะค้านปั๊บเลยแล้วก็สอนไปพร้อม ค้านปั๊บสอนไปพร้อมอันนี้ไม่ค้านนะ นอกจากนั้นแล้วก็แกไม่รู้เทวุเทวดา พวกเทวุเทวดาเป็นยังไงไงแกไม่รู้ แก่แล้วด้วยนะอายุแก่กว่าหลวงปู่มั่นด้วย เวลามาจากบ้านแก มาถึงวัดหนองผือไม่ได้ไกลนะ พักกลางทางกี่หนห้าหนแกว่าจะมีไม้เท้าไม้สักเท้า มาพอแกเหนื่อยแล้วก็พักแล้วก็ต่อไปอีกมัน จากบ้านแกมาไม่ได้ไกลแต่แกพักถึงห้าหน แกว่า ให้นี่แกนั่งภาวนาอยู่บ้านอย่างนี้ นี่เวลา เทวบุตรเทวดา มา ฟังเทศนาว่าการของหลวงปู่มั่นเรา แกดูอยู่ในบ้าน แกไม่รู้ว่าเป็นอะไร แกเห็นแต่โอ้โหเป็นอะไรถึงว่าสวยงามนักหนา เหาะมาบนอากาศว่างั้นนะ เหาะลอยมาบนอากาศ การแต่งเนื้อแต่งตัวความละเอียดละออผิดกันเป็นชั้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 นจะว่างั้นนะ แล้วมันอะไรว่างั้นนะจะพูดไม่รู้เห็นจะมาเป็นคณะคณะใหญ่ๆมาหมดมาแล้วลงวัดป่าหนองผือทั้งหมดนั่น พูดให้หลวงปู่มั่นฟังนะ แล้วเหาะลอยมาคณะนี้มาคณะนี้มาการแต่งเนื้อแต่งตัวที่เป็นกายทิพย์ของพวกเทพทั้งหลายนะเป็นไปตามขั้นนะ มีความละเอียดนี่แหละการแต่งเนื้อตัวก็ละเอียดขึ้นไปตามขั้นภูมิวาสนาตามขั้นของสวรรค์ชั้นนั้นๆนะ แล้วมา แล้วคณะนั้นมาคณะนี้มาโอ้ยเพลินดูแกว่าแกไม่ทราบว่าคืออะไร เหาะมาข้างบนแล้วมาลงวัดหนองผือทั้งหมดแกพูดนะ มันนั่นคืออะไรแกว่า แกว่าสัตว์ว่าบุคคลหรือว่าเทวบุตรเทวดาแกก็ไม่รู้ มีแกจะถามว่านั่นคืออะไร ที่เหาะมาบนอากาศแล้วมาลงวัดหนองผือเป็นคณะคณะ คือ คณะที่เช่นอย่างพวกสวรรค์อยู่ชั้นต่ำการแต่งเนื้อแต่งตัวก็อยู่ในชั้นนี้พอดีเอาชั้นนี้มาการแต่งเนื้อแต่งตัวทุกสิ่งทุกอย่าง กายทิพย์ของเทวดาก็ละเอียดลงไป ละเอียดลงไปการแต่งเนื้อแต่งตัวละเอียดลงไปจะบอกว่ามาเป็นคณะคณะหากไม่ทราบว่า มายังไง นั่นคืออะไรแกว่าแกไม่รู้แกไม่รู้เทวบุตรเทวดา ทีนี้เวลามาอันนี้สุดท้ายแกบอกว่า สุดท้ายเหลืองอลามไปหมดเลยแกว่างั้นนะ อันนี้อันสุดท้ายมาสุดท้ายเหลืองอลามไปหมดแล้วก็ลงวัดหนองผือนั่นคืออะไรว่าแกไม่รู้ เทวดาแกก็ไม่เคยพูดแกไม่รู้แกบอกว่านั่นคืออะไรอะไรเลยแก เล่าให้หลวงปู่มั่นฟังที่ท่านก็ชี้แจง ที่แต่งตัวมาอย่างนั้นคือพวกเทวดาชั้นนั้น พวกเทวดาชั้นนั้นแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนั้นพวกเทวดาชั้นนั้นชั้นนั้นชั้นนั้นท่านอธิบายให้ฟังเฉพาะนะ นี่พอถึงขั้นที่เหลืองอารามอันนั้นคือ ชั้นพรหมโลก พรหมโลกอันนั้นพระมหาพรหมเป็นหัวหน้ามานะท่านก็พูดอย่างนั้นอันนี้อย่างนี้ท่านไม่พูดมาก แต่ไม่เคยเห็นท่านค้านนะ ไม่ค้าน มีแต่ว่านั่นคืออะไรแล้วนี่คืออะไรเรื่อยแกไม่รู้นี่นะแล้วลงหนองผือหมดนั่นนะฟังที่นี่เทวดามีหรือไม่มี แต่ยายแก่มาวัด สักไม่เท้ามานี่ มาถึงกว่าจะถึงวัดพักห้าหนแกยังรู้ ไอ้พวกเรานี่ตาก็ตาใสยิ่งกว่าตาแมว ถ้าขาหรือขาแมวสู้ไม่ได้ มือก็มือแมวสู้ไม่ได้ทุกอย่างแมวสู้ไม่ได้แล้วทำไมไม่เห็นนะพวกเรานั่นฟังดูจะแก่ขนาดนั้นแกยังเห็น นี่เป็นยังไงแล้วเทวดามีหรือไม่มี พิจารณา นั่นละผู้ที่รู้เห็นกันอย่างเดียวกันแล้ว แล้วก็รู้สมมุติเหมือนโลกทั่วไปแล้ว ก็ไม่ต้องถามกันเรื่องชื่อเรื่องนาม แต่ยายแก่คนนั้นแกไม่รู้แกก็ถามแกไม่รู้ว่าอันนั้นคืออะไรแกก็บอกว่านั่นคืออะไรอันนั้นคืออะไรแต่งตัวอย่างนั้นมาคืออะไร นั้นมาคืออะไรเรื่อยแกไม่รู้ เวลา แกมาวัดทีไรนี้ พระเณรนี้ ก็หนองผือนี่เต็มวัดเต็มวาเนี่ยพระเณรขาดเมื่อไหร่นี่พอเห็นเมื่อวันไหนแกมาแกไม่มาบ่อยแล้ว ไอ้วันไหนแกมาเนี่ยพระเณรรีบล้างบาตรเช็ดบาตรเรียบร้อยแล้วมารออยู่ข้างหลังศาลา โรงฉันท่านนั่งหลวงปู่มั่นนั่งอยู่บนโรงฉัน แล้วยายแก่คนนั้นจะมานั่งข้างล่าง ที่พอท่านฉันเสร็จแล้วแกก็ขึ้นมาเพราะไม่สูง ค่อยๆขึ้นมานั่งภาคล่างท่านก็นั่งข้างบน แล้วพระเณรเต็มหมด เต็มหมด คอยฟัง เพราะแกพูดแกไม่พูดธรรมดาแกพูดเสียงดัง เสียงดังฟังชัดอาถรรพ์ชาญชัยพูดอย่างตรงไปตรงมาเลย ตรงไหนที่ค้านจะก็ค้านจริงๆเอาจริงๆนะ ถ้าเมื่อท่านอธิบายฟังแกยอมเมื่อแกยอมรับแล้วก็นิ่งนิ่ง อันไหนแกไม่ยอมแกยังไม่ลงก็ซัดกับหลวงปู่มั่นเหมือนกัน นี่แกมาติดตั้งแต่ไอ้ที่มาเป็นคณะคณะนั้นมันคืออะไรอะไร เอามานั่นแสงสว่างมาหมดนั้นน่ะแกพูดว่ามานี่มีอานุภาพพวกเทพแต่ละชั้นละชั้นนี่มีอานุภาพทรงแสงสว่าง มาเป็นคณะคณะแสงสว่าง จ้าไปหมดว่างั้นนี่ก็เป็นชั้นๆเหมือนกัน แสงสว่างในชั้นนี้เป็นนี่ของพวกเทพชั้นนี้นี่ แสงสว่างนี้ชั้นนี้แสงสว่างอย่างนี้นั้นละเอียดขึ้นไปเหมือนกันนะ นี่แกก็ถามตลอดฟังที่แกไม่เห็นจะถามได้ยังไงฮะ ท่านก็เป็นผู้อธิบายให้ฟัง ยายคนนี้แกเก่งอยู่ นี่ได้ทราบมานี่เราก็ยังไม่ได้เห็นนะ ได้ทราบเขา ว่าอัฐิของยายคนนี้กลายเป็นพระธาตุนะ ว่ากลายเป็นพระธาตุ เราจะเชื่อทันที เพราะเคยได้ยินได้ฟังแกพูดแล้ว ว่ากลายเป็นพระธาตุ แต่เรายังไม่ได้เห็นพระธาตุนะ คืออัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุ บรรดาพระอรหันต์อันนี้แก่พระองค์กลายเป็นพระธาตุก็เรียกว่าสิ้นแล้วนะ ได้ยินแต่คนอื่นเขามาเล่าให้ฟังแต่เรายังไม่เห็นชัด สำหรับครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เฉพาะก็คือสายหลวงปู่มั่นนี่แหละ อัฐิที่กลายเป็นพระธาตุในบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายไว้มากมายนะ รวมมัน10 กว่าองค์นะ เริ่มต้นมา ตั้งแต่โน้นนะ ตั้งแต่ท่าน หลวงปู่แหวนหลวงปู่พรหมมาเรื่อยเรื่อยท่านเหล่านี้อัฐิกลายเป็นพระธาตุทั้งหมดนี่ก็คือลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเราทั้งนั้นนะ ในสายกรรมฐานนี้ ที่หลวงสายหลวงปู่มั่นนี้ ที่เด่นชัดมากเกี่ยวกับเรื่องอัฐิกลายเป็นพระธาตุนี่ก็มีกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเราเท่านั้น ทางนั้นไม่ค่อยได้ยิน แต่สำหรับสายหลวงปู่มั่นนี่ได้ยินมีมากด้วย มัน10 กว่าหรือมั้ง ที่อัฐิท่านกลายพระธาตุพระธาตุคืออัฐิถ้าลงกลายเป็นพระธาตุแล้วเรียกว่าเป็น พระอรหันต์ 100% คืออัฐินี่เป็นเครื่องประกาศในจิตของท่านที่บริสุทธิ์นะ คือจิตที่บริสุทธิ์แล้วนะ ท่านซักฟอกท่านบริสุทธิ์ถึงขั้นเป็นอัตภูมิแล้วจิตที่บริสุทธิ์นี่ครองร่างอยู่นี่นะ ครองร่างอยู่นี่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นจะซักฟอกธาตุขันธ์ ที่อยู่ในความรับ อันนั้นความรับผิดชอบของใจตรงนั้น และจิตตรงนั้นบริสุทธิ์แล้วความบริสุทธิ์นั้นจะมีอำนาจซักฟอกธาตุขันธ์ออกทั่วสารพางร่างกาย นี่แหละแล้วยิ่งท่านเวลาท่านนั่งภาวนา นั้น ท่านรวมกระแสจิตทั้งหมดเข้าสู่จิตดวงเดียวนี่ยิ่งซักฟอก เรียกว่าซักฟอก 100% อันนี้ ท่านอยู่ธรรมดาเป็นการซักฟอกโดยอัตโนมัติของจิตที่บริสุทธิ์นั้น นี่เวลาท่านมรณภาพจากไปแล้วอัฐิของท่านจึงได้กลายเป็นพระธาตุนั่นเป็นเพราะอย่างนี้ แต่ที่ว่าอัฐิของพระอรหันต์กลายเป็นพระธาตุนี้ ก็มีวรรคมีตอนนะ ถ้าองค์ใด ได้บำเพ็ญสมณธรรมค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนถึงขั้นอรหันต์ แม้ท่านจะนิพพานไปในขณะที่เป็นอรหันต์ยังไม่นานก็ตาม แต่ที่ท่านฝึกฝนซักฟอกจิตใจท่านไปโดยตลอดด้วยภูมิธรรมขั้นนั้นอย่างนี้ นี่ท่านก็เป็นอัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุได้เร็ว คือเร็วหรือช้าของพระธาตุมันขึ้นอยู่กับจิตที่ครองร่างนะ ถ้าจิตที่ครองร่างนี้ สำเร็จเป็นจิตที่บริสุทธิ์มาแล้วครองขันธ์อยู่นี้เป็นเวลานาน พอนิพพานแล้ว อัฐิจะกลายพระธาตุได้อย่างรวดเร็วนั่น แล้วถ้าท่านเป็นพวกประเภทชิปปาพิญญา ที่ปฏิบัติรู้ได้เร็วได้เร็วผ่านเป็นพระอรหันต์แล้วผ่านแล้วก็ตายเสีย อันนี้จะกลายเป็นพระธาตุช้าหน่อย เพราะจิตที่บริสุทธิ์นั้นไม่ได้ครองร่างนานพอที่จะซักฟอกธาตุขันธ์ให้สะอาดไปตามส่วนของตนพอ จึงเป็นพระธาตุช้ามันต่างกันอย่างนี้นะ ถ้าผู้ครองขันธ์อยู่นานอย่างนี้ตั้งแต่จิตบริสุทธิ์แล้ว ครองขันธ์อยู่นานนี้ พอท่าน มรณภาพแล้วก็กลายเป็นพระธาตุได้เร็วได้เร็วมันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อเราแยกออกไม่ใช่ว่า เป็นอย่างเดียวกันเป็นช้าเป็นเร็วต่างกัน เนี่ยสำหรับสายหลวงปู่มั่นนี้มันตั้ง10 กว่านะ บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่อัฐิกลายพระธาตุก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ว่างั้นเลยนะ มีตั้ง10 กว่าองค์ แล้วก็เป็นองค์ที่ประชาชนทั้งหลายเคารพนับถือมากมากมากมาโดยลำดับทั้งนั้นแหละ เขาก็ดูพระออกเหมือนกันประชาชนก็ดี คนเคารพเลื่อมใสที่ไหนมากๆชี้นิ้วเลยว่าองค์นี้เนี่ยอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้ดูผิดดูพลาดนะแม้ส่วนพระเณรไม่ต้องพูดดูกันง่ายยิ่งกว่าประชาชนดูกัน ดูพระเณรดูกันดูได้ง่ายกว่า ประชาชนดูพระนะ พระดูพระนี่ดูได้ง่ายกว่านะ ต่างกันเป็นลำดับลำดามา องค์ไหนที่ว่าอย่าง ที่ว่า อัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุพระธาตุอย่างนี้นะ พระท่านรู้ก่อนแล้วตั้งแต่ยังไม่ตาย องค์นี้เป็นอย่างนั้นนั้นรู้ก่อนแล้ว เรียกว่าเป็นพระธาตุเป็นที่หลังที่ท่านรู้แล้วนั่นท่านเรียกว่าท่านจับไว้แล้วจับไว้แล้วไม่ผิด คือทำภายใน เข้าถึงกันปั๊บเข้าใจกันทันที ธรรมะภายใน ไม่เหมือนภายนอกนะ นี่เรื่องหลวงปู่มั่นนี่ก็ลูกศิษย์ของท่านมากพวก ผู้ที่อัฐิกายประธานมีมากอยู่ นอกนั้นเราก็ไม่ค่อยเห็น แล้วประการสำคัญประการหนึ่ง ที่ตายใจได้ก็คือ สายหลวงปู่มั่นนี้ดำเนินตามแนวทาง ไม่ค่อยมีอะไรมีแทรกแทรกแซงแซง อะไรมีของขลังขลังแทรกเข้าไป ไปทำล้วนๆเป็นวินัยล้วนๆเพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อมรรคผลนิพพานล้วนๆเพราะฉะนั้น สายนี้จึงมีมากนะเพราะท่านปฏิบัติตามร่องรอยของศาสดาโดยตรงคือตามหลักธรรมหลักวินัยมันก็พุ่งต่อมรรคต่อผลโดยตรง ถ้าเราแยกนี่มันก็เรียกแบบแผลงแผงอะไรไปเคลือบเคลือบแฝงแฝงแฝงไปแล้วก็แผลงแผงไป เป็นเรื่องขลังอะไรไปอย่างนั้นเลยไปนอกเท่านั้น ถึงดังก็ดังแบบนั้นล่ะ ดังขลังแบบนอก ส่วน ดังอย่างหนึ่งหลวงปู่มั่นดัง ดังเพชรดังพลอยจริงๆดังทำทั้งแท่งจริงๆที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติตามท่าน เวลาเป็นขึ้นมาเป็นตามท่านแล้วดังแบบท่านนั่น นี่แหละจึงว่าเป็น สารณะที่บริสุทธิ์โดยแท้ เวลา ธรรมของพระพุทธเจ้า มรรคผลนิพพานคงเส้นคงวาหนาแน่นตลอดมา ขอให้มีผู้ปฏิบัติตามเถิดคำว่าบาปว่าบุญก็แบบเดียวกันไม่มีคำว่ายิ่งว่าหย่อนเสมอต้นเสมอปลายที่จะให้ผลแก่ผู้ทำมากน้อย ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วเป็นแบบเดียวกันเสมอกันเอื้อมไปทางไหนเอื้อมไปทางกิเลสก็สร้างความชั่วช้าละมกขึ้นมาทันทีเอื้อมไปทางธรรมก็สร้างความดีขึ้นมาสร้างมากสร้างน้อยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อย่างนั้นจึงไม่ลำเอียงเพราะเกิดจากใจอันเดียวกัน ออกจากใจ จะบงการไปทางกิเลสก็เป็นเรื่องของใจบงการไปทางธรรมก็เป็นเรื่องของใจ ทีนี้เวลาไปทางธรรมผลเป็นธรรมก็เกิดขึ้น เอ็นไปทางกิเลสผลทางกิเลสก็เกิดขึ้นแต่เวลาผลเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นทางกิเลสมากกว่าธรรม เวลามันเกิดมากแล้วมันก็กลับมา กลบมาลบธรรมนี่เสีย ทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนี่กิเลสลบนั่นนี่นะ แล้วจากนั้นมรรคผลนิพพานเลียวแหลมเลียวแหลมต่อจากนั้นมรรคผลนิพพานไม่มีล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องกิเลสลบธรรมมันเกิดขึ้นจากหัวใจอย่างเดียวกัน เป็นแต่ว่ามันมีกำลังมากมันลบธรรมได้นั่น ทีนี้เวลาธรรมะมีมากมันก็ลบกิเลสไปได้เช่นเดียวกันไม่ผิดกันแหละ เราเอาตัวของคนคนเดียวเนี่ยเอาเราเริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มปฏิบัติธรรม ทั้งที่กิเลสยังหนานะทีนี้กิเลสฟัดเอาซะจนหลงทิศหลงทางนี่กิเลสหนาทำจนหางอกเงยไม่ได้ เรื่องสมาธิไปไหนไม่รู้ปัญญาไปไหนไม่รู้มีแต่กิเลสเหยียบเอาเหยียบเอาเวลา สู้กันไปสู้กันมา หลายครั้งหลายหนกิเลสก็ค่อยอ่อนลงอันนี้ค่อยแสดงตัวขึ้นได้ ในเบื้องต้นนี้ธรรมะขึ้นไม่ได้ มีแต่กิเลสเหยียบเหยียบนี่เวลามันขี้เกียจขี้คร้านมากๆก็โอ้ยมรรคผลนิพพานนี่ไม่มีแหละมันไปงั้นนะมันก็มีแต่เสื่อกับหมอนรับรองกันไว้ <laughs> ท่านมันเป็นอย่างนั้น นี่แหละหัวใจดวงเดียวกันเนี่ย เวลาเราอุตส่าห์พยายาม ซักฟอกตามทางของศาสดาที่สอนไว้ มันก็ได้ผลเป็นลำดับทีนี้ขั้นต่อไปเรื่องกิเลสก็เบาลงมาธรรมะนี่ขึ้นจ้าจ้าจ้าลบกิเลสลบกิเลสสุดท้ายลบกิเลสออกจากหัวใจหมดไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นคือธรรมทั้งแท่งนี่แหละ มันแพ้มันชนะกันอยู่ในหัวใจดวงเดียวกัน ถ้าเราอ่อนไปทางกิเลสกิเลสก็มีกำลังมาก มาสับยำธรรมทั้งหลายแหลกถ้าทำไม่ พยายามไม่หยุดไม่ถอย เข้าไม่ถอยก็ยำกิเลสเข้าไปเรื่อยจนยำแหลกไปเลย จนพระขีณาสพคือแปลว่าผู้สิ้นกิเลสนั่น นี่มีแต่ท่านที่ ยำกิเลสแหลกหมดแล้ว แล้วมรรคผลนิพพาน ใจคลองทันทีเลยนั่น เสมอต้นเสมอปลายอากาลิโก ธรรมไม่มียิ่งมีหย่อนเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกับกิเลส ถ้ายิ่งหย่อนก็ขึ้นอยู่กับคนผู้ที่จะนำมาประกอบให้เป็นธรรมหรือให้เป็นกิเลส มันก็เป็นธรรมกิเลสขึ้นมาตามประโยชน์การค้นขวาย ของคนนั่นแหละของหัวใจตรงนั้นแหละ พากันตั้งอกตั้งใจนะพี่น้องทั้งหลายนะ เรื่องมรรคผลนิพพานอย่าไปสงสัยเลย กิเลสปิดไว้อะไรเปิดออกมาทำพระเจ้ามาประเกิดเปิดสังวานอยู่นี้กับเดี๋ยวนี้ก็เปิดออกไม่ใช่เหรอ ก็ให้รู้ตามหลักความเป็นจริงกิเลสนี่ตัวจำปลอมมากที่สุด ไม่อยู่ที่ไหนหลอกได้ทั้งนั้น วันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แหละนะมันก็สายพอสมควรว่าจะไม่พูดอะไรก็พูดแล้ว